สวัสดีครับ
ครับพบกับ พับกบ
เต้ย
พบกับร้านฟ้าบีบีกันเออ
ครับ วันนี้มี
ปืนมารุอิ
มารี
อ่า
สกอร์เปียนนะเป็นสกอร์เปียน
ครับ
มา
รุ่นสกอร์เปียน
ดัมดัมดัมราคา
ทำราคาโปรโมชั่น
โปรโมชั่น รุ่นอะไรพี่เต้ย
อ่าสกอร์เปียนไง มีสองสีนะ
ครับ
สีดำกับสีทราย
ของญี่ปุ่นโตเกียวมารุอีระบบอะไรอะ
ใช่
ระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่
ใส่แบต ใส่แบตตรงนี้
อันนี้แบตกับที่ชาร์จ แต่ไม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 ่ได้มีให้นะ
นี่นะ
ซื้อแยกนะ
<laughs> ถึงก็ติดอ่างกันเลยทีเดียว
ใส่แบตตูดนะใส่ตูดนะ
เออ
อ่าโอเค อันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับ
จากตอนแรกมันราคา แปดพัน กว่าบาทเนาะ
ใช่
แปดพัน เท่าไหร่ แปดพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เรามาโปรโมชั่นนะครับ ทั้งสีดำและสีทราย ในราคาเท่าไหร่เลย แปดพันสองร้อย
แปดพันสองครับผมสองตัวนี่สีสองสีนี่
ป่ะ อ่าราคาให้ เหลือ แปดพันสองร้อย นะครับ
ใช่
ครับ
อ่า ของมีจำนวนจำกัด
semi-auto ได้นะปกติ
เดี๋ยวให้โหลยใส่แบตลองยิงให้ดูหน่อย
อ่ะพี่ตา
ว่าเป็นไง
semi-auto
ยิงไหนอันนี้เหรอ
อันไหนอ่ะ
อ่ะยิงอันนี้ก็ได้
อ่า พี่เตยใส่หรือโหลยใส่ก็ได้
ชาร์จยัง
อ่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวสกอร์เปียนเหมือนกัน
เป็นตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าอันนี้เป็น
ถูกไหมเนี่ย
วีหกสิบเอ็ด
จิ๋ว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 
นี่ครับ เป็นสกอร์เปียน วี หกสิบเอ็ด นะครับ
แต่ท้ายเอาออกได้นะท้ายเอาออกได้
ตัวนี้ของญี่ปุ่นเหมือนกัน ครับ ตัวนี้ก็มา dump ราคานะครับ เป็นโปรคาโปรโมชั่น ราคาตัวนี้จาก หกพันเก้าร้อย นะครับ ลดให้เหลือ หกพันห้าร้อย บาท
หกพันห้าร้อยบาท
อ่า มิเตอร์ทามาให้ดู
นี่ สามารถเอาท้ายออกมาให้ดูเลย
Scorpion วี หก เอส นะครับ ก็เหลือ หกพันห้าร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองยิงให้ดู
ผมใส่ถูกไหมเนี่ย
นะครับ อะไรนะพี่หลอย
ถูกไหมเนี่ยผมใส่เนี่ย
ไม่รู้ ถูกปะล่ะ ปิดได้ปะล่ะ
ไม่รู้
สิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับกับที่ชาร์จเนาะ ครับแต่ในกล่องจะมีอะไรพี่หลอย
นี่นี่มีตัวนี้ให้นี่แท่งแบตนี่
มีอะแดปเตอร์นะครับอ่าวิธีการใช้ก็คือ
ใส่เข้าไป
เอาแบตใส่เข้าไปในอะแดปเตอร์
ถูกบ่ เนาะ
อ่าแล้วก็มาใส่กับปืนอีกทีนึง
เนี่ย
อืมต่อ
มาปิดฝา
อืมผิดผิดผิด
จะมือใหม่หน่อยนะ
อื ม
<laughs> ใส่ลูกกระสุนได้กี่นัดครับตัวนี้
ไหนไม่เห็นมีเสียงเลย
อ่
อ๋อ
นี่
าใส่ลูกกระสุนได้กี่นัดพี่เต้ย
เสียงแค่นี้นะ
ใส่ลูกได้กี่นัด
ใส่ลูกกระสุนได้กี่นัด
พูดอะไรเยอะอยู่พี่มันเป็นแม็กอันนี้เปล่าแม็ก ปั่นเนาะอันนี้
อ่าแม็ก
อ่าแล้วเปิดใส่ลูกไงอ่ะ
เน่โอ้
อ๋อกรอกลูกเข้าไปตรงนี้โอเค
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ โอ้ย ได้เยอะอยู่
ไป เราตัววัดความแรงได้พี่เกม
โอ้
ใครเตะใครเตะไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ไอ้เตะหัว หา
โคตรยุ่งยากเลย
เดี๋ยวเราตัว
ทำแรงๆก็ไม่กล้าทำ
อ่ะ ใส่แม็กแล้วนะลองยิงนะ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวลองยิงทดสอบก่อน
อ่า เฮ้ยแรงอยู่เว้ยออกทะลุอยู่เว้ย
แรง อ่ะลอง
ออโต้ได้ด้วยนะ
ออโต้ก่อน ได้ไปได้แป๊บนึงอ่าโอเค
เห็นนะ ออกทะลุอยู่นะแรงอยู่นะ จะได้จะได้จะได้แรงอยู่
ก็แรงประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่าประมาณสามร้อยฟุตได้อ่าประมาณนี้แล้วก็มีสีดำด้วยยิงประมาณนี้เหมือนกันนะครับแต่แค่ต่างกันที่
ใช่พับท้ายได้นะครับพับท้ายได้
สี
ดำทองกับทรายล้วนนะครับราคา
ได้
พับท้ายได้ด้วย
อยู่แปดพันสองร้อย เนาะ
แปดพันสอง
ครับผม
อ่าแล้วก็มาลอง Scorpion กันบ้าง
ลองตัวนี้เหรอ
อ่าลอง Scorpion กันบ้าง
แบตพี่แบตอยู่ข้างใน
อ่า Scorpion ก็เหมือนกันอ่ากดเข้าไปใส่อะแดปเตอร์เหมือนกัน อีกแล้ว อ่า
เอ๊ะคอยรู้ระบบหน่อย
อ่าโอเค
แบตหมดป่ะ
ได้แล้ว
ได้อยู่
ใช่นะ
อ่าแค่ทดสอบเฉย
magazine
ถูกเลย
เกม reload มาก่อน
อันนี้ใช้ loader เหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่ใช้ loader นะโอเค
แม็กเล็กแต่ใช้ตัวโหลด
เราโหลดกระสุน ปั๊มเข้าไป โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองยิงกันครับ
จะยิงเนี่ยพี่หลอดจะยิงมาก
มา มี auto ไหมพี่ตัวนี้
มีเมื่อกี้มึงยังยิงอยู่เลย
ดีดิ ดีดิ
เฮ้ยได้นะเฮ้ยโคตรเจ๋ง
หมดแล้ว
โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือแบตที่เราทดสอบนี่คือแบตยังไม่เต็มนะอันนี้เราแค่แบบว่าลองทดสอบไปดูนี่คือแบตแค่มากับตัวตัวก้อนมันถ้าชาร์จเต็มเต็มนี่น่าจะสนุกน่าโน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ต้อง
ใครสนใจครับมาที่เลยที่ที่ร้านฟ้าบีบีกันนะครับ
ฟ้าบีบีกัน
ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
ชั้นสอง
ชั้นสองนะครับห้อง บี สอง สี่ แปด นะครับก็ร้านสีฟ้าแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าก็จะมีโปรสงกรานต์ สาดกระสุน
โอเคครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราลงให้นะครับเป็นไลน์แอดแล้วก็เว็บไซต์แล้วก็
สงกรานต์สาดกระสุน
Facebook นะครับผม พี่เตอร์จะสาดกระสุนแล้วไปแล้ว
โอเคสงกรานต์สาดกระสุน ไปบอก ท่านผู้ชม
สาดกระสุนไปแล้ว
ท่านผู้ชมด้วยไปแล้วครับ
โอเคครับบ๊ายบายจบคลิปนี้ไปแล้วครับ
ครับ